สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของดนตรีไทย เราจะเจอกันอาทิตย์เดือนละสองครั้ง คือกลางเดือนและสิ้นเดือนนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด ฉะนั้นการให้คะแนนหรือเกณฑ์การให้คะแนนมิตรจะแบ่งเป็นใบงาน แต่ละครั้งในแต่ละหัวข้อเรื่อง มิตรจะสั่งงานท้ายชั่วโมงนะคะ ให้นักเรียนทำแล้วมาส่งในไลน์ห้องเพื่อที่จะให้ครูประจำชั้นส่งมาที่มิตรนะคะ มิตรจะเช็คเป็นรายชื่อ และให้คะแนนตามนั้นเลยนะคะ เนื่องจากเทอมที่แล้วนักเรียนได้เรียนเรื่องการปฏิบัติเครื่องดนตรีไทยคือกลอง และได้รู้จักอัตราจังหวะหน้าทับต่างๆ รวมถึงอัตราจังหวะฉิ่ง อันนั้นคือการเขียนบันทึกโน้ตและการอ่านโน้ตที่เราเรียนไปและได้ปฏิบัติจริงนะคะ พอมาในเทอมนี้จะว่าด้วยเรื่องของทฤษฎีดนตรี ทฤษฎีดนตรีก็จะแบ่งออกเป็นสี่หัวข้อเรื่องที่นักเรียนจะต้องเรียน ส่วนในวันนี้เราจะเรียนหัวข้อแรกก็คือวิวัฒนาการด้านดนตรีไทยนะคะ ดนตรีไทยแบ่งออกเป็นสี่ประเภทคือดีดสีตีและเป่า ซึ่งนักเรียนทราบอยู่แล้วว่าดนตรีไทยมีอะไรบ้างนะคะ ทีนี้การวิวัฒนาการของวงดนตรีคือการเอาเครื่องดนตรีทั้งสี่ประเภทเนี่ยดีดสีตีเป่าเนี่ยมารวมกันเพื่อให้เกิดวงดนตรี ฉะนั้นการเอาเครื่องดนตรีแต่ละประเภทมารวมกัน เราจะแบ่งออกเป็นตามยุคนะคะ ก็คือเรามิจะขอเริ่มตั้งแต่จริงๆแล้วมันมีมาก่อนหน้านี้แล้ว ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ยุคประวัติศาสตร์ ยุคทวารวดี แต่มิขอเริ่มที่ยุคสุโขทัย เราจะเรียนกันสี่ยุคคือสุโขทัย อยุธยา กรุงธนบุรีและรัตนโกสินทร์ สี่ สี่ยุคนะคะ อย่างที่บอกว่าดนตรีมีมานานแล้วตั้งแต่เริ่มจากเกาะการตีไม้ การตีไม้เข้ากันนี่ก็คือถือเป็นจังหวะนะคะ ตามหมู่บ้านสมัยก่อนก็จะมีโกร่งที่แขวนตามหมู่บ้านให้คนมาร้องเรียน ตีเราเรียกว่าโกร่งนะคะ แต่อันนั้นเราก็ยังถือว่าเป็นการเริ่มต้นของการเกิดดนตรี ฉะนั้นในมาในยุคสุโขทัยจะมีวงดนตรีหรือเครื่องดนตรีที่เกิดขึ้นเนี่ยห้าวงห้าวงด้วยกัน มิจะเริ่มจากวงที่เล็กที่สุดไปถึงวงที่ใหญ่ที่สุดในของยุคสุโขทัยนะคะ วงแรกที่มีตามประวัติจารึกมาตั้งแต่ทวารวดี ก็คือเราเรียกว่าวงบรรเลงพิณ วงบรรเลงพิณจะประกอบด้วยนักดนตรีสี่คนนะคะ อันนี้ปัจจุบันไม่มีวงนี้บรรเลงแล้ว เราจะไปดูได้คือ ตัวรูปปั้นที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเท่านั้น นะคะ วงที่ใหญ่ขึ้นมาจากวงบรรเลงพิณก็คือวงขับไม้ สองวงนี้จะอยู่ในลักษณะของวงประเภทเครื่องสาย คือมีแต่เครื่องดนตรีที่เป็นสาย นะคะ วงถัดมา เป็นการนำเอาเครื่องดนตรีที่เป็นสายเนี่ยเราเรียกว่าเครื่องสายเนี่ยมาพัฒนาให้ใหญ่ขึ้นโดยการที่นำวงบรรเลงพิณกับวงขับไม้มารวมกัน เราเรียกว่าวงมโหรีเครื่องสี่ นักเรียนจะเห็นว่าสามวงนี้ มิตรจะพูดเสมอว่าเป็นวงเครื่องสาย ฉะนั้นบทบาทหน้าที่ของวงเครื่องสายเนี่ย ก็จะใช้บรรเลงขับกล่อม นะคะ ขับกล่อมเท่านั้น ส่วนอีกสองวงที่เกิดขึ้นในสมัยสุโขทัยเราเรียกว่าวงปี่พาทย์ วงปี่พาทย์จะแบ่งออกเป็นสองวงคือวงปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างหนัก และวงปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างเบา วงปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างเบาหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวงปี่พาทย์ชาตรี อย่างที่มิตรบอกนะคะสองวงคือวงปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างหนักและวงปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างเบา ก็จะมีบทบาทหน้าที่ในการบรรเลง ต่างกัน วงปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างเบาหรือวงปี่พาทย์ชาตรี จะใช้บรรเลงประกอบการแสดงเท่านั้น ส่วนวงปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างหนัก เราจะใช้ บรรเลงประกอบพิธีกรรม ต่อมาในสมัยอยุธยา อยุธยาเนี่ยเป็นการนำวงมโหรีเครื่องสี่ในเรื่องของเครื่องสายมาพัฒนาให้มีวงขนาดใหญ่ขึ้น เราเรียกว่าวงมโหรีเครื่องหก อันนี้ในส่วนของเครื่องสายและปี่พาทย์ที่รวมกันนะคะ ส่วนวงปี่พาทย์เราจะเพิ่มเครื่องดนตรีเข้ามา คือระนาดเอก จากเดิมสมัยสุโขทัยวงปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างหนักเนี่ย จะไม่มีระนาดเอก พอมาในสมัยอยุธยาเพิ่มระนาดเอกเข้ามาในวงปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างหนัก เราเปลี่ยนชื่อว่าเป็นวงชื่อว่าวงปี่พาทย์ไม้แข็ง ทำไมต้องไม้แข็ง ดนตรีไทย จะมีวงปี่พาทย์ที่มีสองชนิด เราเรียกว่าวงปี่พาทย์ไม้แข็ง และวงปี่พาทย์ไม้นวม ต่างกันอย่างไร คือไม้ที่ตีของระนาด ระนาดเอกของวงใหญ่ของวงเล็ก คือเปลี่ยนขนาดเปลี่ยนชนิดของไม้ ไม้แข็งก็คือบอกตายตัวอยู่แล้วว่ามีความแข็งเสียงดัง เหมาะที่จะบรรเลงกลางแจ้ง ให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ ไม้นวม เพื่ออะไร เพื่อที่จะให้มีความนุ่มนวล คือบรรเลงไปเรื่อยๆ น่าฟัง อันนี้คือในส่วนของวงปี่พาทย์ที่พัฒนาขึ้นในสมัยอยุธยานะคะ อย่างที่มิตรบอกเหมือนเดิม ลักษณะวงมโหรีใช้สำหรับอะไรคะ บรรเลงประกอบการขับกล่อม ส่วนวงปี่พาทย์จะใช้สำหรับประกอบพิธีกรรมและการแสดงคือโขนนะคะ ต่อมาในสมัยกรุงธนบุรี เนื่องจากเป็นราชธานีอยู่ไม่นาน ช่วงนั้นมีการเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองเปลี่ยนแปลงที่ตั้งของเมืองหลวง ถามว่ากรุงธนบุรีมีดนตรีไหม มี แต่ว่าไม่ปรากฏในเรื่องของวิวัฒนาการทางด้านดนตรี จะเน้นไปทางการบูรณะบ้านเมือง หรือการมาตั้งบ้านเมืองใหม่จากกรุงธนบุรีข้ามมาอยู่ในฝั่งพระนคร ฉะนั้นนักเรียนอาจจะทราบว่ากรุงเทพมหานครของเราแบ่งออกเป็นสองฝั่ง เราเรียกว่าฝั่งธนบุรีคือฝั่งวงเวียนใหญ่ กับฝั่งพระนครคือฝั่งตรงสนามหลวง ฝั่งธนบุรีถ้านักเรียนมองภาพง่ายๆคือโรงพยาบาลศิริราช โรงพยาบาลศิริราช ถ้าฝั่งพระนครก็คือเรารู้จักอยู่แล้วสนามหลวง อันนี้คือในส่วนของกรุงธนบุรีมิจะข้ามไปนะคะ ต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์ ทีนี้รัตนโกสินทร์ก็จะยาวออกมาหน่อย เพราะว่ามีถึงเก้ารัชกาลด้วยกัน ในแต่ละรัชกาลก็จะมีการวิวัฒนาการของวงดนตรีให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ โดยเริ่มแรกเลยทีเดียว รัชกาลที่หนึ่ง รัชกาลที่หนึ่งชื่ออะไร ใครรู้บ้าง รู้ รู้ไหมคะนักเรียน รัชกาลที่หนึ่งคือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะคะ เป็นผู้ก่อตั้งเมืองหลวงก็คือกรุงเทพมหานคร ในรัชกาลที่หนึ่ง เรื่องของวิวัฒนาการทางด้านดนตรี เป็นการนำเอาวงปี่พาทย์ไม้แข็งมาพัฒนาโดยการจากเดิม จากเดิมวงปี่พาทย์เครื่องห้าเนี่ย กลองทัดจะมีเครื่องดนตรีชนิดหนึ่ง เรียกว่ากลองทัดจะมีแค่หนึ่งใบ กลองทัดนี้ถ้าในยามมีสงคราม เราจะเรียกว่ากลองศึก เพื่อเอาบอกว่ามีข้าศึกศัตรู เพื่อทหารเตรียมรบ นะคะ เนื่องจากในวงปี่พาทย์ในสมัยอยุธยาเอง หรือสุโขทัยก็ดี จะมีแค่หนึ่งใบ พอมาในรัชกาลที่หนึ่ง จะเพิ่มจากหนึ่งใบเป็นสองใบ ลักษณะต่างกันอย่างไร คือ ลูกหนึ่งใบหนึ่งมีเสียงสูง และใบหนึ่งมีเสียงต่ำ เราจะ เรียก กองทัดคู่หนึ่ง ที่มีเสียงสูงและเสียงต่ำนะคะ วงเริ่มมีขนาดใหญ่ขึ้นแล้ว อันนี้คือวิวัฒนาการในเรื่องของรัชกาลที่หนึ่ง ต่อมาในรัชกาลที่สองคือ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะ ยุคนี้ในรัชกาลที่สองนี้ เป็นยุคทองของดนตรีไทยวรรณกรรมนาฏศิลป์ไทยเลยทีเดียว เรามีกวีสำคัญในรัชกาลที่สองคือ สุนทรภู่ นะคะ ในรัชกาลที่สองนี้ เนื่องจากมีการประพันธ์วรรณกรรมเกิดขึ้น ฉะนั้นสิ่งที่นิยมอย่างหนึ่งคือการเล่านิทาน การเล่านิทานต่างจาก ทั่วไปอย่างไร ถ้าเล่านิทาน ให้ชาวบ้านฟังก็จะเป็นการดำเนินเรื่องเล่าเรื่องปกติธรรมดา แต่ถ้าเป็นการเล่านิทาน ให้เจ้านายหรือพระเจ้าแผ่นดินฟัง เราจะเรียกการขับเสภา การขับเสภาก็จะมี ลูกเอื้อนลูกทำนอง ของคนเล่าหรือคนร้อง ฉะนั้นในอดีตเนี่ย มีการ เล่านิทานหรือการขับเสภาไปเรื่อยๆ ฉะนั้นข้อสังเกตง่ายๆคือคนขับเสภาหรือคนร้องไม่ได้พักเลย พอมาในรัชกาลที่สอง เป็นการนำวงปี่พาทย์ไม้แข็งหรือวงปี่พาทย์เครื่องเครื่องใหญ่หรือเครื่องหนักเนี่ย มาพัฒนาเปลี่ยนจากรูปแบบการเรียกคือ วงปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างหนักหรือวงปี่พาทย์ธรรมดาเป็นวงปี่พาทย์เสภา โดยการเปลี่ยนแปลงเครื่องดนตรีสองชิ้น คือหนึ่งตัดตะโพนและกลองทัดออก เราเปลี่ยนเครื่องกำกับจังหวะหน้าทับอันนี้เรียกว่า กลองสองหน้า นะคะกลองสองหน้าเข้ามามีบทบาทในวงปี่พาทย์ เปลี่ยนจากเดิมเปลี่ยนอะไรคะวงปี่พาทย์เสภาเปลี่ยนชื่อด้วยเป็นวงปี่พาทย์เสภา นะคะอันนี้คือรูปแบบ ของการวิวัฒนาการวงดนตรี นะคะ แต่มิจะบอกเกร็ดให้อีกนิดนึงในรัชกาลที่สองเนื่องจากท่านมี พระปรีชาความสามารถในด้านดนตรี การประพันธ์ การแต่งเพลง ท่านได้พระราชนิพนธ์บทเพลงไว้หนึ่งบทเพลง ชื่อว่าบุหลันลอยเลื่อน หรือเดิมชื่อบุหลันเลื่อนลอยฟ้า อันนี้คือเพลงพระราชนิพนธ์ในสมัยรัชกาลที่สองนะคะ ต่อมาในรัชกาลที่สามเป็นการนำวงปี่พาทย์ไม้แข็ง มาพัฒนาให้มีวงใหญ่ขึ้นอีก ในรัชกาลที่สามชื่ออะไรคะ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โอเคนะคะ เผื่อนักเรียนบางคนไม่ทราบ ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยได้นำวงปี่พาทย์จากรัชกาลที่หนึ่งมาพัฒนาให้มีขนาดใหญ่ขึ้น โดยการเพิ่มเครื่องดนตรีเข้าไปสามชิ้น คือปี่นอกนะคะ ปี่นอก แล้วก็เพิ่มระนาดทุ้มและฆ้องวงเล็ก ในเมื่อวงมีขนาดใหญ่ขึ้น ชื่อวงก็เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นวงปีวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่นะคะ อันนี้คือในรัชกาลที่สามนะคะ ให้นักเรียนจำระบบของรูปแบบของวงดนตรีวงปี่พาทย์ในรัชกาลที่หนึ่งไว้ อันนั้นคือจะเปลี่ยน อันนั้นเป็น standard ของวงปี่พาทย์และมีการในรัชกาลอื่นๆ มีการเพิ่มเครื่องดนตรีเข้ามา และเปลี่ยนชื่อวงให้มีขนาดเหมาะสมกับวงดนตรีนั้นๆ อันนี้คือในรัชกาลที่สามจะชื่อว่าวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่ เอ่อ เครื่องคู่นะคะ ก็คือระนาดเอกคู่กับระนาดทุ้ม ฆ้องวงใหญ่คู่กับฆ้องวงเล็ก ปี่ในคู่กับปี่นอก เครื่องดนตรีจะเป็นคู่หมดนะคะ อันนี้คือในรัชกาลที่สาม ต่อมาในรัชกาลที่สี่คือรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในรัชกาลนี้วิวัฒนาการของดนตรีไทยของวงดนตรีไทย จะเป็นวงดนตรีที่มีขนาดใหญ่ในเรื่องของวงปี่พาทย์ โดยการเพิ่มเครื่องดนตรีเข้าไปอีกสองชิ้น คือระนาดเอกเหล็กและระนาดทุ้มเหล็ก ในเมื่อมีขนาดใหญ่ขึ้น วงเปลี่ยนที่มิตรบอก ฉะนั้นเปลี่ยนชื่อเป็นวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่นะคะ ให้นักเรียนจำง่ายๆ วงมีขนาดใหญ่ขึ้นชื่อเปลี่ยน ต่อมาในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าคือรัชกาลที่ห้า เนื่องจากในรัชกาลนี้มีความทันสมัยมากขึ้นนะคะ ได้ส่งพระราชโอรสไปเรียนที่ต่างประเทศ ฉะนั้นในต่างประเทศเนี่ยให้นักเรียนนึกภาพว่ามันมีวิวัฒนาการในเรื่องของการแสดงการละครที่แปลกในสมัยนั้น จากเดิมการแสดงของไทยเรา คนรำจะไม่มีสิทธิ์พูดไม่มีสิทธิ์ร้องจะรำด้วยท่าทางอย่างเดียว คนที่เล่าเรื่องในการรำคือใคร คือนักร้องและวงดนตรีที่บรรเลงเพลงประกอบการรำใช่ไหมคะแต่เนื่องจากในรัชกาลนี้เราได้ไปเห็นวัฒนธรรมหรือการแสดงของตะวันตกเราเรียกว่าละครมืดหรือละครเงาให้เรียนนึกภาพหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตาโบวีวองเป็นการแสดงของต่างประเทศลักษณะของตาโบวีวองคืออะไรคือนักแสดงเป็นคนเล่าเรื่องเองร้องเองดนตรีมีหน้าที่บรรเลงเพลงอย่างเดียวผู้แสดงเล่าเรื่องหรือให้นักเรียนมองภาพง่ายๆคือ The Musical ในสมัยปัจจุบันนั่นเองนะคะทีนี้วงดนตรีในสองส่วนณสมัยนั้นจะมีสองส่วนที่เมื่อก่อนนี้เราไม่มีโรงละครเราจะเล่นให้เจ้านายดูหรือพระมหากษัตริย์ดูเนี่ยคือท้องพระโรงในพระราชวังเท่านั้นนะคะถ้าข้างนอกก็จะเป็นละครของชาวบ้านนะคะถ้าเป็นในวังก็จะให้พระมหากษัตริย์ดูเราจะไม่มีโรงละครเหมือนปัจจุบันฉะนั้นในรัชกาลนี้มีเจ้าพระยาท่านหนึ่งได้สร้างโรงละครเป็นของตัวเองคือเจ้าพระยาเทเวศวงศ์วิวัฒน์ได้นำการแสดงละครของไทยมาปรับเปลี่ยนโดยการนำเอาศิลปะตะวันตกเนี่ยเข้ามาปรับปรุงให้นักแสดงของเราจากเดิมรำอย่างเดียวร้องด้วยเล่าเรื่องนะคะและอีกท่านหนึ่งได้นำวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่มาบรรเลงประกอบการแสดงที่ว่านี้คือสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ได้นำวงปี่พาทย์มาโดยการตัดเครื่องดนตรีที่มีเสียงแหลมออกทั้งหมดและเพิ่มเครื่องดนตรีที่มีเสียงนุ่มเข้าไปในอยู่อยู่ในวงนี้วงดนตรีนี้มีชื่อว่าวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ส่วนการแสดงที่มีการปรับปรุงใหม่ขึ้นชื่อว่าละครดึกดำบรรพ์นะคะทีนี้จะมีสององค์จะมีสองคนที่มีบทบาทสำคัญในรัชกาลนี้คือหนึ่งสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์กับเจ้าพระยาเทเวศวงศ์วิวัฒน์นะคะได้พัฒนาในส่วนของละครและดนตรีต่อมาในรัชกาลที่หกรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ เราได้มีการเปิด หมายถึงว่ามีการเปิดในเสรีในเรื่องของการค้า วัฒนธรรมตะวันตกที่เข้ามา ในรัชกาลนี้จะมีการพัฒนาในด้านวง เอาวงดนตรีไทยไปผสมกับเครื่องดนตรีต่างประเทศ ผสมกับเครื่องดนตรีหมายถึงว่าอะไร หมายถึงว่าผสมหนึ่งชิ้น นะคะ เช่น รัชกาลนี้เอาวงเครื่องสายไปผสมกับเปียโน เราจะให้วงนี้ชื่อว่า วงเครื่องสายผสมเปียโน ไม่ว่าเราจะเอาเครื่องดนตรีอะไรมาผสม มิตรเน้นย้ำว่าชิ้นเดียว เราก็จะให้เกียรติการเอาชื่อของเครื่องดนตรีนั้น มาต่อท้ายในวงเครื่องสาย นะคะ และอีกเครื่องดนตรีหนึ่ง ที่เราเอาเข้ามาจากต่างประเทศ คืออังกะลุง ไม่ใช่ของไทยนะ อังกะลุงนี้เราเอามาจากชวาหรืออินโดนีเซียในรัชกาลนี้ นะคะ อันนี้คือในหกรัชกาล ต่อมาในรัชกาลที่เจ็ด คือรัชกาลพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องจากในรัชกาลนี้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง มีการเปลี่ยนแปลงทางเรื่อง การจัดระเบียบวัฒนธรรมทั้งหมด โดยผู้นำณขณะนั้นให้เหตุผลว่าต้องการให้ประเทศเป็นอารยะ นักเรียนคงเคยดูแล้วหนังเรื่องโหมโรง อันนั้นคือเกิดขึ้นในช่วงรัชกาลที่เจ็ด ฉะนั้นเรามาพูดถึงวิวัฒนาการทางด้านดนตรี ก็คงยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่ด้วยความที่ในรัชกาลที่เจ็ด ท่านมีพระปรีชาสามารถในการพระราชนิพนธ์บทเพลง ท่านพระราชนิพนธ์บทเพลงไว้สามบทเพลง เพลงไทย ซึ่งยังนิยมในปัจจุบันเลยคือ หนึ่ง โหมโรงคลื่นกระทบฝั่ง สอง เพลงราตรีประดับดาวเถา สาม เพลงเขมรละอองค์เถา นักเรียนคงมีคำถามว่าเถาคืออะไร ให้นักเรียนนึกถึงภาพปิ่นโต สรรพนามของปิ่นโตเนี่ยเป็นเถาคือเป็นชั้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 น ใช่ไหมคะ อัตราจังหวะดนตรีไทยก็เหมือนกัน อัตราจังหวะดนตรีไทยแบ่งออกเป็นสามอัตราจังหวะคือหนึ่งอัตราจังหวะสามชั้นสองชั้นและชั้นเดียว สามชั้นจะเป็นอัตราจังหวะที่ช้าที่สุดสองชั้นเร็วปานกลางและชั้นเดียวคือเร็วที่สุด เร็วเท่าไหนก็เรียกว่าชั้นเดียว ฉะนั้นคำว่าเถาคือการเพลงที่ มีทั้งสามอัตราจังหวะสามชั้นสองชั้นและชั้นเดียวอยู่ในเพลงเดียวกัน เราเรียกว่าเป็นเพลงเถา นะคะ แต่ถ้าในท้ายเพลงเขียนว่าเพลงราตรีประดับดาวสองชั้น ผู้บรรเลงจะรู้ทันทีว่า ควรจะบรรเลงแค่ราตรีประดับดาวสองชั้น พอเข้าใจไหมคะ แต่ถ้าบอกว่าเถาแสดงว่าเพลงเพลงนั้นจะต้องบรรเลงตั้งแต่อัตราจังหวะสามชั้นสองชั้นและชั้นเดียว อันนี้คือสามบทเพลงในรัชกาลที่เจ็ด นะคะ ต่อมาในรัชกาลที่แปด เนื่องจากครองราชย์แป๊บเดียว มิตรก็จะขออนุญาตข้ามมาในรัชกาลที่เก้าเลย ในรัชกาลที่เก้าเนี่ย เนื่องจากรัชกาลที่เจ็ดเป็นการที่ เปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องของการจัดการวัฒนธรรมทั้งหมด ฉะนั้นในรัชกาลที่เก้าเป็นการฟื้นฟูดึงให้ดนตรีไทยมามีบทบาทสำคัญ โดย กรมสมเด็จพระนิธิถาคือสมเด็จพระเทพของเรานี่ที่เรารู้จักกันนั่นเอง มาเป็นคนดึงดนตรีไทยกลับมาให้มีบทบาทสำคัญในสังคมเราอีกครั้งหนึ่ง เขาจึงมีประโยคที่ว่า ดนตรีไทยไม่สิ้นแล้ว เพราะทูลกระหม่อมแก้วเอาใจใส่ อันนี้คือการให้ดนตรีไทยกลับมามีบทบาททางสังคมทางวัฒนธรรมของเราเหมือนเดิม เนื่องจากนอกจากเอากลับมาแล้ว ก็มีการที่วิวัฒนาการวงดนตรีขึ้นใหม่ โดยการ เอาวงดนตรีไทย ไปบรรเลงผสมกับวงดนตรีสากล อันนี้ทั้งวงเลยนะ ถ้าในรัชกาลที่หกเนี่ยเอามาแค่เครื่องเดียว ทั้งวงเลย วงดนตรีสากล ไม่ว่าจะเป็นกีตาร์เบสกลองชุด เอามาหมดเลย และให้คำนิยามวงนี้ว่า วงดนตรีร่วมสมัย นักเรียนจะเห็นว่า วงดนตรีหรือดนตรีไม่ว่าจะดนตรีไทยดนตรีสากล เป็นการวิวัฒนาการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ นักเรียนอาจจะเคยฟังดนตรีร็อก หรือว่าดนตรีแจ๊ส หรือเบื่อดนตรีไทยมากเลยเมื่อก่อนนี้ ฟังแล้วหลับ ลองไปหาฟังเพลงดนตรีร่วมสมัย แต่มิตรมิตรอยากเรียนอย่างนี้ว่า ดนตรีร่วมสมัย ข้อสังเกตนิดนึงคือ เขาจะนิยมบรรเลงเพลงไทย เดิม ยกตัวอย่างเช่น ค้างคาวกินกล้วย นักเรียนลองไปฟังดู ของที่ วงดนตรีร่วมสมัยตอนนี้ก็มีวงกอไผ่ ลองไปหาดูได้ วงฟองน้ำ ลองไป search ดู หรือเดี๋ยวนี้ อ่าโปรดิวเซอร์คุณหนึ่งจักรวาลก็เอามาทำในรายการ The Masked Singer ทั้งหลาย เดี๋ยวนี้เอาดนตรีไทยเข้ามาผสมทั้งนั้นเลย ฉะนั้นในเรื่องของวิวัฒนาการดนตรีมิจะฝากไว้เท่านี้ มิจะสั่งงานคือให้นักเรียนเขียน mind map วิวัฒนาการของดนตรีตั้งแต่สุโขทัย ถึงรัตนโกสินทร์ในรัชกาลที่เก้ามาส่ง นะคะ มิจะขอสิ้นเดือน นะคะ เขียนเป็น mind map มา ชื่อชั้นเลขที่เขียนให้เรียบร้อย สิบคะแนนค่ะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ เราจะเรียนกันทั้งหมดสี่เรื่องมิดย้ำ นะคะ สวัสดีค่ะ